เปิดกล่องนะครับอ่า แล้วก็เอาตัวนี้สายเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้เลย สายลงไปด้านนี้นะครับ ส่วนตัวอีกด้านหนึ่งก็ลง ตัวเหล็กตัวนี้ ใส่ลูกยางก่อน ตัวนี้นะครับ เกลียวด้านในก็คือหมุน หมุนติดกับด้านบนสุดเพื่อยึดกับตัว ตัวก๊อกนี้นะครับกับตัวอ่างให้แน่น จริงตัวที่เป็นทองเหลืองก็คือจะเป็นตัวยึด ให้แน่น นะครับ จะให้มาสองอัน อันหนึ่งก็คือจะเป็นอยู่ตรงฝักบัว อีกอันหนึ่งอันนี้อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งครับ อันนั้นก็คือจะเป็นตัวมองไม่เห็น จะเป็นอันนี้
ตัวนี้
มองไม่เห็นละอ่าตัวนี้ ใช่ครับรวบทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่
ยึดติดอีกที
คือนี้เป็นชุดนี้
ก็คือชุดนี้ อ่าชุดนี้ฝั่งนี้ นะครับใส่ลูกยางก่อนแล้วก็ใส่ทองเหลืองเข้าไป แล้วก็หมุน หมุนแน่นปั๊บ ตรงนี้เนี่ยก็จะแน่นละ ใช่ไหมฮะแน่นอยู่กับตัว ตัวอ่างสปาไม่หลุดไปไหน อันนี้จะเป็นสาย ต่อน้ำ น้ำดี เดี๋ยวนะ
สองรูนี้
ตอนนี้ก็จะมีสองรูนี้ นะฮะสองรูนี้มองเห็นไหมเอ่ย อ่าจะมีสองรูนี้ สองรูนี้ ก็เอาสายนี้ นะครับด้านหัวนี้ หมุนเข้าไป
อันนี้สายฝักบัว
อือฮึ อ่าพี่เปิดไฟ
อันนี้สายฝักบัว
ครับ สองสายมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน เอาฝักบัว ที่เป็นสายที่อยู่ตรงตรงนี้นะฮะนะฮะ ต่อเชื่อมไปกับตรงนี้ ตัวยาวสุด นะจะเป็นตัวยาวสุด
ใช่
ตัวนี้ก็คือสายที่มาจากฝักบัวด้านบนนะครับ ยังไม่ใช่สองสายที่ ที่อยู่ใน ที่แยกออกมาเป็นสองเส้น หมุนนะครับหมุนไปเรื่อยๆ ถือว่าได้เลย ลอง ลองอธิบายสองสายว่ามันไป มันเป็นสายไหน แล้วก็จะเหลือสองสายนี้ นะฮะสองสายนี้ สองสายนี้ สายหนึ่งก็จะไปใส่กับ
จะมีสอง
มันจะมีอยู่สองสอง
สองตัว
สองรูเห็นไหมฮะมันจะมีอยู่สองรูที่เหลืออยู่
ใส่ ใส่รูไหนก็ได้
ใส่อย่างละหนึ่ง เนี่ยใส่อย่างละหนึ่งเข้าไป ใส่ฝั่งไหนก็ได้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว ท่อนำทิ้ง ปลั๊กจริงๆเนี่ยจะเอาเอาออกมารูนี้นะครับ อันนี้คือเราเก็บไว้ก่อน สายหนึ่ง ก็หมุนเข้าไป ให้จำว่าตัวสายฝักบัวเนี่ยก็เสียบกับตัว ท่อที่ยื่นลงมายาวที่สุด ส่วนท่อสั้นอีกสองท่อเอาไว้สำหรับสองสายนี้ เมื่อหมุนเรียบร้อยแล้ว ไงต่ออันไหนจะเป็นน้ำน้ำร้อน
น้ำอุ่นกับน้ำเย็น
อืม
น้ำร้อนน้ำเย็น
ใส่ไหนก็ได้
แต่ ก็ได้
สายหนึ่งนะครับ จะต่อกับเครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนอีกสายหนึ่งก็จะต่อกับ น้ำปกติที่มาจากทางท่อประปา นะครับผม ส่วนไอตัวฝาปิดด้านบนนี้
อืม
นะฮะ ใส่เข้าไป แค่นั้นเอง นะครับ
มันก็จะมี ตัว ตัวน็อต ล็อก
อ่าฮะน็อตนะครับ ตัวนี้ก็จะ
อยู่ในรูนี้
เดี๋ยวนะมองไม่เห็น อยู่ในรูนี้
อยู่ในรูนี้
ครับ
ต้องเอายัด
อันนี้ต้องใช้ไขควง ถูกไหมฮะ
ตัวนี้จะยากนิดนึง มันดูดไหม
ใช่ พื้นที่จะพื้นที่จะเล็ก
ไม่น่าดูแล้ว โอเค จะยากตรงนี้แหละ
เริ่มมือจับ เข้า
อ๋อ
อืมไม่ดู
ไม่ดู ก็คือใช้ไขควงไข ตามรูนี้ซึ่งมันเป็นน็อตน็อตอันนี้ ที่อยู่ในถุงนะครับ
อืม
ต้องเอาเข้าเกลียวให้ได้ก่อน
ติดนี้
ตั้ง
แล้วครับ
อือฮึ อือฮึ เวลา
ไม่เอาใส่แล้ว
ก็ใส่เข้าไปครับผม แล้วก็ย้ำ เข้าไปอีกทีหนึ่ง ให้แน่น จะป้องกันหัวนี้หลุดออกมา จุกนี้
อืมไม่ได้
แล้วมันจะเป็นเกลียวนะฮะอันนี้มันจะเป็นจุกปิด
ช่างสำรอง
ไม่ได้ใช้ เรียบร้อย สวยงามนะฮะตรงนี้ โอเค
ถ้าใส่ฟองน้ำ รอน้ำเย็นเก็บ
นี้ก็ ใส่ย้อนกลับเข้าไป
ดูด้านบน
นี่จะเป็นฝักบัว
มันจะ มันจะตุ่ม
ได้ใช้ไหม
ต้องใส่ถ่วงไอ้นี่ถ่วงฝักบัว
อ๋อ ส่วนลูกตุ้มตัวนี้นะครับอยู่ในกล่อง ใช้ในการถ่วงฝักบัว ก็คือถ่วง ให้ดึงกลับ ให้สายมันดึงกลับ
ถ่วงสายฝักบัว
คลายออกมาคลาย เอาสายพาดลงไปตรงกลาง จริงต้องถอดทั้งสองฝั่งแล้วก็ประกบ เป็นตัวถ่วง ให้เวลาเราดึงฝักบัวออกมาใช้งานนะครับก็สามารถที่จะ เป็นตัวถ่วงให้สามารถดึงกลับลงไปได้ง่าย นะครับแค่นั้นเองสำหรับตัวนี้ นะฮะ ก็จะ จบ การประกอบอ่างนะครับลูกค้าก็เอาน้ำดีน้ำเย็นกับน้ำอุ่น เสียบเข้าไป ใช้งานได้เลยนะครับผม วัดขนาด นะครับ โอเคขอบคุณนะครับ